ตอนนี้คุณทักษิณชินวัตรพักผ่อนที่เขาใหญ่รอบนี้
นี่นี่นี่
ไปพักผ่อนที่ไหนไปพักผ่อนที่ รีสอร์ทของคุณเอม คุณอิงเทมไงเทมวัลเล่
ครับ ครับ
พาครอบครัวไปพักที่นั่นไปกับหลานๆแล้วก็หลังจากนั้นก็มาเจอเจอพูดคุยกับบ้านใหญ่นี่ดูนะคุณสุวัฒน์ผู้ว่าติ๊กคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์คุณโกศลปัทมะ
สมพงษ์ไปด้วย อ่าอ่าได้
ส่วนอันนี้นะนะนี่เต็มเลยสสเพื่อไทยแปดคนอยู่ที่นั่นนี่นายกอบจนายกหน่อย
เออ ไปด้วย
ภรรยาของกำนันเปาะ
อืม
วีรศักดิ์หวังสุภกิจโกศลนี่เครือข่ายเพื่อไทยที่
ใช่
โคราชโคราชเพื่อไทยสิบสี่คนนะนี่แปดคนนะ
ถูกต้อง
อ่าแล้วนี่ที่แลนโช
อืม
มันสะท้อนอะไร เขาว่ากันว่าตอนนี้มีการพูดคุยกันถึงนัยยะปฏิญญาเขาใหญ่มีไหม
มีทั้งเรียกว่าปฏิญญาเขาใหญ่บ้างบางคนก็เรียกว่าสัญญาที่เขาใหญ่เพราะร้องร้องเพลงสัญญาเมื่อสายันด้วยไง
เออ <laughs> เฮ้ย
เลยก็เรียกแทนที่จะเรียกเพลงร้องเพลงสัญญาเมื่อสายัน
เหรอ สัญญาเมื่อสายัน
เออ
รอบนี้เขาบอกว่าน่าสนใจอย่างยิ่งที่หนึ่ง
ครับ
ผู้นำทางจิตวิญญาณของเพื่อไทย เจอเจอกันกับอดีตลูกน้องเก่าที่ปัจจุบัน
ครับ
เป็นสัญลักษณ์อยู่ในพรรคภูมิใจไทยพรรคอันหนึ่งกับพรรคอันดับสอง
เออ
เออ
เมื่อพูดถึงคุณทักษิณในการขยับการเคลื่อนของคุณทักษิณย่อมที่จะถูกโฟกัสเรือมีสปอตไลท์ทุกย่างก้าวนะฮะเพราะบทบาทของคุณทักษิณณวันนี้
อืม
หลังจาก สิบเจ็ด ปีหายไปจากประเทศไทยกลับมาประเทศไทยครั้งนี้บทบาทยังอยู่ตรงไหน
อืม
อันแรกเลยเนี่ยต้องยอมรับนะฮะอันนี้เหมือนกับคุณเนวินเหมือนกับคุณ ธนาธร คือเป็นผู้ผู้นำทางจิตวิญญาณ คุณทักษิณเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของเพื่อไทยคุณเนวินเป็นจิตวิญญาณของภูมิใจไทยคุณธนาธรเป็นจิตผู้นำจิตวิญญาณของ ก้าวไกลอันนี้ต้องยอมรับ
คุณทักษิณเป็นผู้นำจิตวิญญาณของเพื่อไทยและสายแดงมาสิบแปดปีแล้วนะครับ
ครับถูกต้อง
คุณอย่าลืมนะ
อ่าเป็นศูนย์รวมเป็นศูนย์รวมของคนกลุ่มเสื้อแดง
ต้อง อืม
แม้ถึงวันนี้กลุ่มคนเสื้อแดงจะกระจัดกระจายไปบางส่วนแต่โดยรวมแล้วเนี่ยคุณทักษิณยังเป็นศูนย์รวมของกลุ่มคนเสื้อแดง
อ่าต่อมาเป็นผู้มีบารมีและเป็นศูนย์กลางของบ้านใหญ่ครับ
ครับ ครับ
เนี่ยและการเมืองในเชิงระบบอุปถัมภ์และการเมืองในเชิงก้าวหน้าครับ
ครับ
ต่อมาตอนนี้คุณทักษิณแม้ไม่สามารถที่จะลงตำแหน่งได้อีกแต่อะไรครับ แต่ผู้ทรงคุณค่าที่สุดและในการกำหนดบทบาททางการเมือง
และบทบาททางการเมืองนี้นะฮะจะขยับครั้งใหญ่ ในเดือนไหนครับพี่โอในเดือนในเดือนสิงหาคม
สิงหาคมครับ สิงหาคมนี้ลัคนาราศีการเมืองเคลื่อนครับ
ครับ
เป็นการเคลื่อนครั้งใหญ่และการเคลื่อนรอบนี้ปรากฏการณ์นัยยะทางการเมืองจากการเคลื่อนพักผ่อนในวันหยุดเนี่ยมันบอกเราหลายเรื่องครับ
อ่ะมาจับประเด็นสำคัญสำคัญทักสี่ในทักสี่ในยะแล้วกันในยะแรก
ใน นัยยะแรกสะท้อนเครือข่ายของกลุ่มที่มีพลัง
ครับ
มีอำนาจในการบริหารทางการเมืองและอำนาจ ทาง
เครือข่าย
เศรษฐกิจและเครือข่ายครับ
คือถ้าดูภาพแล้วก็ชัดเจน
ไปดูคนที่รวมนะพี่วี
คือถ้าดูภาพนะคนไปรวมกันทั้งเจ็ดสิบนะฮะแต่เอาแค่ภาพบางส่วนแค่ดูภาพนี้ก็รู้แล้ว
อืม ครับ เออ
ภาพนี้ก็รู้แล้วเอาภาพไหนก็รู้ได้หมดเลยคือแต่ละภาพเนี่ย
โอ้โห นี่
ไม่ใช่เรื่องการเมืองเนี่ยเป็นธุรกิจการเมืองเกี่ยวข้องกับธุรกิจด้วยการเมืองด้วย
เอางี้ผมมีภาพลับกว่านี้อีกนะ แต่ขออุบไตไว้ว่าคนที่ไปข้างในน่ะนอกเหนือจากนักการเมืองนักธุรกิจก็เยอะครับ
เยอะนะ
ต่อมาในยะที่สองสะท้อนออกมาในเชิงการบริหารการเมืองและการบริหารเชิงอำนาจครับ
ครับ
เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองผู้นำสองมาเจอกันคุณคิดว่าธรรมดาเหรอ
นัยยะที่สามล่ะ
เพื่อไทยผนึกกับภูมิใจไทยแน่นปึกครับ
เขาต้องการต้องการสะท้อนหรือว่าต้องการสื่อแบบนั้นใช่ไหม
ใช่
เออ
ใครที่คิดว่านายกเศรษฐานะจะหลุดจากตำแหน่งทางการเมืองและจะเปลี่ยนไปหันคุณอนุทินนั่นน่ะเลิกคิดได้เลย
อนุทิน เพราะมีข่าวกันว่าไอ้ภูมิใจไทยจะไปจับมือพรรคก้าวไกลได้ไหมแล้วสนับสนุนคุณอนุทินเป็นนายกเนี่ย
อืม เลิกคิด
เลิกคิดนะ
ปิดประตูนั้นเลย
เออ
ปิดแน่นอนครับอ่ะ
มีคือมีอย่างเดียวคือเพื่อไทยกับภูมิใจไทยผนึกกันแล้วให้คุณอนุทินเป็นนายกอ่ะ
ใช่
ไอ้นี้ยังมีโอกาสมากกว่า
คุณจำได้ไหมเดิมทีเดี๋ยวเราจะพาไปดูต่อไปเนี่ยในยะที่สี่
นัยยะที่สี่ทักษิณอนุทินจะเป็นกลุ่มผู้บริหารอำนาจทางการเมืองเต็มร้อยเหรอ
ชัดไหม
ชัดแต่คุณ
ชัดไหม
แต่คุณอนุทินอาจจะมี behind the scene อยู่
ใช่ส่วนว่าจะเป็นลมใต้ปีกสนับสนุนการทำงานของ ซี อี โอ นายกรัฐมนตรีเราเศรษฐาทวีสินเนี่ย
ครับ
ได้หรือไม่อันนั้นต้องรอพิสูจน์ครับ
เออ
การพักผ่อนที่เขาใหญ่ปักหมุดทางการเมืองรอบนี้คุณอนุคุณอนุทินบอกว่าไง
โอ้ไม่มีคุยเรื่องการเมืองเลยคุยแต่เรื่องก๊อฟนะ
อืม
แน่นอนวันนี้ประชุมคอรอมอเนี่ยเมื่อมีภาพเหล่านี้ออกมาตั้งแต่วันหยุดที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวต้องไปถามท่านรองนายกอนุทินชาญวีรกูลครับ
นะครับท่านมาเขาใหญ่ ทุกคนก็บอกว่างั้นงั้นมาด้วยท่านจะตีกอล์ฟแล้วผม มีไอสถานที่ที่ทำให้ท่านเล่นแล้วสบายใจได้ไม่ติดหน้าติดหลังจะตีกี่ทีก็ได้ ท่านยังบอกเลยไม้ ไม้กอล์ฟอันเนี้ยท่านได้มาจากหลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณเนี่ยเสกบอกขอให้มึงตีได้แต้มเยอะๆ สิบโมงกว่าสิบเอ็ดโมงก็เสร็จแล้ว ถ้าถ้าแต้มเยอะสุดก็ท่านนายกทักษิณแล้วครับ จะนับยังไงนับแต้มต่ำชนะหรือหรือแต้มสูงชนะ
<laughs> ขอเขาตีแต้มต่ำคุณทักษิณไม่จับไม้กอล์ฟมาหลายปีแล้วเพราะฉะนั้นคุณตีเยอะ
เออ เออ เออ
เออยกเว้นชัยชนะเขาเรียกยอดอ ในยะหนึ่งที่สะท้อนกรณีของหนึ่งกับสองมาเจอกันเขาว่าว่าเดิมทีเนี่ยคุณอนุทินเคยพูดนะ
ครับ ครับ
สี่คูณสี่คุณจำได้
สี่คูณสี่
สี่บวกสี่
ใช่
รอบนี้น่ะตอนนี้กระบวนการทำงานหนึ่งกับสองมารวมกันเพื่อจัดการบริหารประเทศให้เดินหน้าต่อไปให้ได้
ครับอืม
นี่ ต่อมาตอนนี้ชัดเจนที่สุดคอยดูนะ
ครับ
สิงหาคมทักษิณจะเคลื่อน
เออ
และจะใช้ประสบการณ์เนี่ยในการบริหารบ้านเมืองเนี่ยมาควบคู่กับการบริหารงานของ ซี อี โอ
ครับ
ที่เป็นนายก ซี อี โอ ณ ปัจจุบัน
คือนายกเศรษฐาทวีสิน
และขับเคลื่อนสามปีสร้างผลงานและหลังจากนั้นคู่นี้ ทั้งภูมิทั้งเพื่อไทยจะจับมือกันบริหารต่อไปคุณคอยดูสิ
เป้าเป้าหมายเลือกตั้งครั้งหน้าวางจะชนะเลือกตั้ง
อืม
สสอันดับหนึ่ง สองร้อยเจ็ดสิบถึงสามร้อยเสียงรัฐบาลใหม่
และจะอยู่ในมือเครือข่ายเพื่อไทยภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติส่วนอนุทินจะก้าวขึ้นหลังจากนั้นไปหรือไม่คอยลุ้นกัน แต่ปัจจุบันต้องบอกว่าสิงหาคมนี้จับตากันให้ดีทักษิณเคลื่อนครับ